กลับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ครับมาดูครับ <laughs> ผมเห็นช่องมาวินขับออกจากบ้านเขาผมตกใจหมดเลย นะฮะนึกว่าเขาตัด ก่อนมาแล้วนะครับเนี่ยฮะไม่รู้ไปโดนอะไรนะฮะคันนี้ ข้าง ไปเลยครับเป็นรถยาวสิบเมตรนะครับ ถึงไหมนี่น่าจะอยู่ถึงนะครับ นะฮะรถคันนี้ก็ขับมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับบ้าน ไอ้จอนนี่มือปราบครับ เนี่ยผมว่าโอ้โห วิ่งมานี่ผมว่า มีคนต้องตกใจแล้วครับเนี่ยน่าจะไปโดนอะไรมาสักอย่างครับคันนี้ นะฮะอาการหนัก นิดนึงครับ ก็ก็ไม่ถึงกับหนักหรอกแต่รถเขานะน่าจะหนักถ้าเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ แต่อันนี้ยังเป็นรถ มิตรเหล็กอย่างเดียว นะครับเนี่ยชุดทิฟฟี่เขาเปลือยเลย ดูง่ายๆเลยไม่ต้องมุดเลย <laughs> คัสซีเป็นของอีซูสองหนึ่งศูนย์นะครับ หน้าแบตน่าจะแตกครับด้วยนะครับเนี่ยดูลักษณะแล้วมีคราบน้ำกรดกัดเหล็กนะครับ โดนมาครับ รถบัสโดนมาครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับ คันนี้เป็นทรงสูงๆหน่อยครับยางใช้เป็นยาง ยางใหญ่เลยยางพันเลยครับ เป็นรถ สายทางมาก่อนนะครับ เนี่ยเป็นเบอร์สี่ครับสายนะสี่สามแปดหกเก้านะครับ สี่สามแปดเก้าเบอร์สี่ ข้างหลังก็ไม่ใหม่อยู่ ไฟท้าย รุ่นใหม่ๆอยู่ครับ โอ้เริ่มผุแล้วครับ ข้างหลังก็เริ่มผุแล้ว ตัวถังแบบนี้จะเป็นถังรุ่นใหม่ๆหน่อย ถ้าคนเอาไปใช้ ทำร้านอาหารร้านกาแฟก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่บางคนก็โอเคครับเพราะว่ามัน เป็นรุ่นใหม่ก็ทำสีง่ายหน่อย แล้วก็พอรุ่นใหม่มันจะยกตัวถังขึ้นสูงแล้วก็ภายในจะกว้างครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ตู้มันโดนมาน่าจะ หา คนซื้อยากอยู่ครับตู้แต่สภาพนี้ก็ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ชอบครับ นี่ฮะ โดน หน้าดุๆเลยครับนี่ <laughs> วิทยาลัยบริหารธุรกิจเทคโน รักไทยสิรินธรครับ สามศูนย์อุบลราชธานี เนี่ยโดนมาดีแล้วกระจกไม่หลุด โอ้โห ตัวบิดเลยมั้งนี่ <laughs> โอ้เนี่ย ดีแล้ว กระจกนะครับ นี่ฮะเห็นไหม โอ้โหน่าจะโดนหนักเลยนะหัวเสียบเลยนะคนขับเนี่ย ตู้ก็เปิดไม่ได้เลยครับบิดเลย คานเริ่มหักเลยนะ โอ้แต่หนักนะครับนี่ น่าจะหนักอยู่นะครับรถ ถ้าเป็นรถคันอื่นอ่ะไอ้รถที่มาชนอ่ะ รถที่มาชนหรือรถคันนี้ไปชนเขาน่าจะรถคันนั้นไปเฉียวนะครับ อุ้ย โอ้โหยังแจ่มเลยแบตเตอรี่อยู่ข้างหน้า แบตเตอรี่เครื่องเสียงนะฮะ เห็นไหมฮะนี่แบตเตอรี่เครื่องเสียง ทะเบียนแจ้งจอดไว้มั้งครับเนี่ย โอ้โหกางเกงหัวหน้าสอนอันนี้ใช้อยู่นะครับนี่ห้ามไปเช็ดมือนี่ ยังดีๆอยู่นะเนี่ยกางเกงหัวหน้าสอนนี่ <laughs> โอ้โหสภาพผ้าเช็ดมือยังดีกว่านี้อยู่หัวหน้าสอนยังใสอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวดูข้างในครับ ภายในก็ กว้างเลยครับประตูเดินขึ้นนี่ นะฮะ เฮ้ย อันนี้เครื่องเล่นอะไรของโซเคน มีมิกด้วยครับเห็นดูอย่างนี้ก็มีอุปกรณ์ครบเลยครับนี่พวกขยายนะครับลูกค้า สั่งไว้เยอะเนี่ยของโมนี้โอ้ขายดีครับ ขายดีมากมากเลย เพราะว่ามันไม่แพงนะครับ หยิบจับได้ เบาะสามสองครับ นั่งได้เยอะ โอ้โห ทีวี แอล อี ดี ด้วย นาฬิกายังตรงเลยนะครับนี่ นี่ฮะห้าโมงครึ่ง เป๊ะเลย ตัวนั้นน่าจะเป็นแปลงครับแปลงไฟ วงไรล็อกกี้ด้วย เบรกทิฟฟี่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์ดีเลยนะตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบครับ มีปั๊มลมด้วย แต่ตัวนี้เขาตัดออกนะครับส่วนมากก็ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเทอร์โบพังก็ ตัดเลยนะฮะ ตัดออกเลยเทอร์โบ เกียร์ ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ล็อกไหมครับล็อกหกเกียร์นี่เป็นเกียร์ตลาด แต่น่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะเป็นเกียร์ เจ ซี เอ็ม แล้วครับ ไม้ดูครับ ไม้หน้าแปดสวยๆเลยครับ นี่ฮะแดงยังครึ่งเลย ถ้าตัดข้างล่างเอาน็อตออกดีๆไปทำเฟอร์นิเจอร์นี่สวยเลยนะนี่ไม้ตัวเนี้ย ลายนี่โอ้โหแก่นคอล่อเลยนะนี่ตอกตะปูไม่เข้านะครับต้องเฉาะนำก่อนนะ ไม้แบบนี้ เหงื่อแตกเลยครับ นี่ฮะ ดูครับไม้ ไม่เห็นตัวจริงสวยมากแก่นเลยอะผมว่าแก่นเขาล่อเลยหนาๆเลย ตู้ข้างหลังนี่มีไหมนี่ นี่ฮะ ภายในก็ อยู่ประมาณเมตรแปดสิบครับจากพื้นผมยืนนะครับ ก็ถือว่า ต่ำนิดนึงครับตัวถัง แต่สูง ทรงสูงแต่มาเข้ามาข้างในก็ต่ำๆนิดนึงครับ มามาดูเกียร์ครับเพราะว่า ตัวนี้มันเปิดได้ครับ เสื้อนักเรียนใครเนี่ย โอ้โหเปิดไม่ได้ครับ ติดครับติด แล้วก็เปิดได้ ติดน็อตติดน็อตสองตัวนี้ครับ แบตน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เปิดเครื่องเสียงดูก่อนนะมันเปิดได้ไหม สตาร์ทแล้วเปิดเครื่องเสียงดูครับ รถใครรถมันครับเปิดเอา ดูตัวไหน ออกแบก อ้าว โอ้โห โอ้โหเสียง สั่นยันพื้น หืม สั่นยันพื้นอ่ะ โอ้ร้อนมากครับเดี๋ยวเปิดพัดลมดูดิติดไหม โอ้ติดครับ เพราะว่ารถเขาใช้งานอยู่นะเขาวิ่งนักเรียนอยู่เขาว่า คันนี้ติดต่อมาหาผมแต่ผม ไม่ว่างนะครับก็เลยให้ช่องมาวินไป นะ พัดลมก็ ติดทุกตัวนะครับแต่สามตัวหลังจะไม่สาย สองตัวหน้าสายอยู่ ไฟก็ติดครับ เครื่องเสียงครับเปิดยังไงครับ โอ้ เฮ้ยไฟออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย ช็อตละมั้ง เออ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้เปิดไม่เป็นครับ หม้อแปลงเปิดมาเนี่ย อ่ะหม้อแปลงทำงานเลย แล้วจะเปิดยังไงเนี่ย โอ้เปิดหม้อแปลงแล้วทำงานครับ แล้วยังไงต่อ ทีวีก็ติดด้วยนี่ฮะมีไฟด้วยทีวี มิกทำงานไหม แล้วมันจะเอาเพลงจากไหนมานี่ โอ้โหหลุด <laughs> หลุดหมดแล้ว เนี่ยครับเปิดไม่เป็นครับเครื่องเสียง ไม่เคยเล่นเลยเครื่องเสียงนะครับ ไฟพามาก็ออกเลย แต่ไม่ออก เปิดยังไงครับ นี่มีเสียงเพลง อ่ะปิดก่อน ปิดพัดลมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวดับเครื่องดูก่อนนะครับ เดี๋ยวใคร โอ้โห ปวดหมอนหูเลย โอ้โหเสียงหม้อแปลงทำงานด้วยครับ อ่ะเปิดไม่เป็นครับสรุปผมเปิดเปิดไม่เป็นนะเครื่องเสียง ใครอยาก มาดูก็ลองครับน่าจะได้แยกหรือว่า ต้องเอารอก่อนครับรอก่อน ถ้าส่วนมากมาใหม่ๆเนี่ยผมไม่ค่อยแยกนะต้องรอแบบว่า ให้เขามาเอาของใหญ่ๆก่อน เอาเกียร์อย่างนี้นะครับเอาเกียร์เอาเครื่อง ถึงจะแยกได้ ก่อนนะครับแต่ถ้าเรามาเอาเครื่องเสียงเล็กๆน้อยๆไม่อยากถอดเท่าไหร่นะครับเพราะมันมันจะโบทำให้ ตัวถังมันจะไม่สวยนะครับภายใน ก็เลยอ่ะไม่ค่อย ได้ถอดของเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปครับผมใครหาอยู่ครับ รถบัสนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับคันสวยๆมาก็มันก็จะขายเร็วหน่อย นะครับ ถ้าคันไม่สวยก็จะนานหน่อยหรือว่ามันแล้วแต่ครับ แล้วแต่ช่วงจังหวะครับ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับฝากไว้ด้วยครับกับรถคันมาจากพี่บูลนะครับ นะฮะใครหาอะไรตัวไหนก็ลองเข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เอาไว้ เจอกันโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ